ประเทศไทยสดใสเปรมปรี มีรัฐมนตรีและมีท่านสส เวลาเลือกตั้งครั้งใด หาเสียงยกใหญ่สรรเสริญเยินยอ จะฮับใจ พี่น้องประชาชนหมู่เฮากุคนจึงไปเลือกสส
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านกับผมนายบุญลุ่มสุ่มทองคำสังกัดพรรคพลังเงินเบอร์แปดสิบ คนเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับขอเสนอตัวฮับใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องเป็นสสบ้านเฮาคนบ้านเฮานะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายย่อมหูจักปัญหาบ้านเฮาดียังกำมักเก่าที่เปิ้นว่าจะซื้อล้อคือพ่อที่แกนจะเลือกผู้แทนให้แงนพอหน้าเลือกผมนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาเตี้ยงแต่จะไปลืมนะครับผมนายบุญลุ่มสุ่มทองคำเบอร์แปดสิบจะขอฮับใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ <laughs>
ประเทศไทยสดใสเบิกบานมีรัฐบาลจัดสรรกันเปรมปรีสอสอหรือว่าผู้แทนเขาเป็นตัวแทนของเฮาวันนี้ มีเรื่องมีราวสอดส่องดูแลปัญหาเร่งแก้ปากต้องประชาชี
ท่านสสอยู่ก็ฮะเมื่อใครเป็นเนี่ยโอ้ดีขนาดแต่แต่ พ่อประเดี๋ยววะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเมืองไฟก็ลุก็ล่มตีดอนน้ำก็แห้งตีลุ่มน้ำก็ท่วมระยะจะเอาอย่าได้ฮะ
อะไรอีกล่ะอะไรอีกล่ะใครมาเดือดนันสันล้าวตามูนี่อีกแล้วเนี่ยฮะ
ก็ชาวบ้านนะกะ
ก็ชาวบ้านเนี่ยค่ะ
ท่านสสกำลังพักผ่อนอยู่เมื่อคืนก็กลับดึกไม่ได้นอนเพราะท่านมัวไปติดงานบันนอนแน่บอลเอ้ยงานน้อยนาบอลน่ะใครมีอะไรจะสั่งเสียก็สั่งเสียไปเลยสิ
มาสร้างมา
บาซัง
บาสร้างบาสร้าง
สร้าง
ถ้าบาป้าตัวสอสอวันนี้ถ้าบอกออกมามีปัญหาแน่
เออ
เออเฮ้ยไผ่มาเดือดนั้นสั่นเล้ากันทำมอฮะ ก็ดึงบอกแล้วว่าเป็นเวลาหลับเวลานอนของสส ผมดึงบอกแล้วว่ามีอะไรอย่างงือสั่งเลขาไว้ นี่คุณเลขาถ้าอู้บุหูเรื่องก็ปล่อยมาออกมาเลย
บ้าเดียวนี่นะท่านสสฮูกอ
เลือดจ้ะ
ถนนเนี่ยมันเป็นลุมเป็นบ่อ
เลือดจ้ะ
เมืองไฟก็ลุกก็ล่ม
เลือดจ้ะ
เออนั่นไงจะได้เลยจ้าหรือจ้าน้ำที่โดนที่แห้ง
เลือดจ้ะ
แล้วที่ลุ่มก็น้ำท่วม
เลือดจ้ะ
แล้วจะแก้ไขอย่างใด
เลือดจ้ะ
โอ้
เอาละเอาละละบาดเดียวนี้ปัญหากู้สิ่งกู้อย่างผมหูหมดแล้วเวลานี้ผมขอเวลาไปรับก่อนนะครับ
เนี่ยอันน่ะ ประเทศไทยไผว่าแน่นอน เวลาเดือดร้อนเปิ้นก็ยุบสภา สสหลายคนเสียใจ จะต้องปิ๊กไปหาเสียงกับประชา เวลาท่านเป็นท่านว่าอย่างใด ประชาชนเข้าใจหมดเลยศรัทธา
หมู่เฮามารวมตัวกันนี่ก็ดีแล้วแหมมากี่วันจะมีการเลือกตั้งสสใหม่เนอะ
สวัสดีครับ บรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านทั้งหลาย ผมนายบุญลุ่มซุ่มทองคำสอสอเจ้าเก่าเจ้าเดิมปิกมาหาเจ้าปีแน่นอนแถมแล้วครับ
หรือจ๊ะ
เต้าที่ผมได้เป็นสอสอนี่นะครับ
หรือจ๊ะ
ผมก็ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมบ้านเมืองสาธารณชนมากมายนะครับ
หรือจ๊ะ
คือว่าทางด้านสังคมผมก็ได้มอบเงินให้กับขอทานคนหนึ่งเป็นเงินอยู่แปดบาท
หรือจ๊ะ
เพื่อเอาไปซื้อกินเหล้ากินข้าวถ้าบะมีผมวันนั้นรับรองว่ามันมาอดเหล้าอดข้าวตายให้มันหู้ไปกะครับ
หรือจ๊ะ
ทางด้านศาสนา ผมก็ได้สมทบทุนให้กับทางวัดเป็นจำนวนเงินอยู่สองร้อยบาท
หรือจ๊ะ
เออเออแล้วก็ทางด้านการเกษตร ผมก็ได้เหมาผักกาดแม่อุ้ยคำเอาฮื้อเปิ้นไปเลี้ยงในงานบ้านศพนี่คือคุณงามความดีของผมนะครับ
หรือจ๊ะ
เออแล้วก็สมัยหน้านี่คงจะเลือกผมแถมนะครับเนาะ
ไม่เลือกจ้า
เหนื่อย